โอเค เดี๋ยวมาดูหน่อยซิสหายของเราทำอะไรกันอยู่ ตอนแรกเราว่าจะไปกด auto match อยู่ 1-1 แต่ว่าพอขึ้น ไปเช็ค spectator แล้วเห็นมาคอฟนี่แบบ เปลี่ยนใจมานั่งดูดีกว่าก็ ทางนี้ก็ทุน Toiletguy เนาะ ผมจะที่เอาไป <laughs> ไม่รู้ เพิ่งเอาคลิปพี่แกลงช่องไปด้วยจริงๆไอ้ replay ของพี่แกเจอกับทางฝั่งมาคอฟนะมาคอฟก็ rank 30ประมาณ ไม่รู้ของอเมริกาเท่าไหร่ก็ได้ประมาณใกล้ๆเคียงแหละโดยประมาณ ซึ่งฝีมือนี่เรียกว่าร้ายกันทั้งคู่นะ ต้องดูกันว่า ทั้งสองฝ่ายจะเล่นเป็นไง ซึ่ง อันนี้คือผมดูสดอยู่นะ คือผ่าน spectator เพราะนั้นผมจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มันไม่เหมือน replay แล้วเพราะนี้เป็น spectator เฮ้ย เฮ้ย บ้านะ มาคอฟนิ่งไป5 วิเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นโล นี่ตอนนี้10 วิแล้วนะ เสีย timing นะ เสีย timing คือทหารหยุดเดินทีหนึ่งคือเสีย timing จะสังเกตว่าเขาจะมีเทคนิคการยึดอยู่ก็คือการยึดไว้ตรงแถบขอบธงเพื่อที่ว่า เวลาจะเคลื่อน move จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมันจะได้เร็วขึ้นอีกสักเล็กน้อยประมาณ 20-30 วินะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แต่การที่มาคอฟนิ่งไปประมาณ 20 วิโดยประมาณนี้คือทำให้แบบ control เขาช้ากว่าพอสมควรนะมีการ barbed wire เกิดขึ้นนะ barbed wire tank trap เผื่อว่าจะได้ใช้ในอนาคตนะ แต่มุมนี้เอาจริงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ตรงพงนี้ได้ใช้บ่อยกว่าถ้าเกิด barbed wire นะ ทางฝั่งมาคอฟเปิดเป็น เล่นเป็นผู้การ meta อย่างอีแปะนะ รถถัง medium tank คันเดียวของสัมพันธมิตรที่สามารถเอาคาร์ดแคสโฟ ทั้งแวร์มักและ OKW ได้ contact กันระหว่าง MG และกระตุกยังกระตุกยังกระตุกละ ถือว่าสวยนะทางฝั่งของมาคอฟ ล่วงไปละ แล้วก็หลุด vision MG ทางฝั่ง Toiletguy น่าจะเห็นแล้วแหละว่า เขายังไม่หนีนะ แล้วก็วิ่งไปตรงมุมอับ ตรงดุงวิ่งไปกำบังเหลือง ดูแกเดี๋ยวล้อมแล้ว ถ้าไม่มีทหารมาช่วยอย่างนี้คือจะเหนื่อยนะ คือถ้าฝั่งอเมริกาถ้าไม่เล่น Pathfinder เวลาเจอแวร์มักมันจะเหนื่อยมาก เพราะว่า ปัญหาของเวลาอเมริกาเจอแวร์มักคือปืนกล42นะ ซึ่งถ้าเกิด ดีไดกำจัดทิ้งได้อะแต่ด้วยวิธีไหนก็ตามอ่ะมันจะทำให้เกมอเมริกาที่แบบ easy เลย เกมง่ายมากเพิ่ง เมื่อก่อนเป็นตัวของ Recon Support คือ MG ตั้งอัดหน้า IR Pathfinder แล้วทิ้งปืนใหญ่ใส่เลย140กระสุน timing มันจะเป๊ะพอดี timing 3วิแต่ว่าตอนนี้มันโดน delay ไปอีกประมาณวิหนึ่งเลยก็เลยทำให้หนีได้นะ แล้วทำไมขึ้นบ้านเหรอเอ๊ะ1 2 3โอ้ ยิงได้รอบทิศเลยฮะ แต่ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้านละหนึ่งหน้าต่างทางนี้ก็มาตัดน้ำมันนะการมาตัด cut off แต่ว่าแลกกับเลือดไกรเดียไว้นะ2 รุม 1นะยังไงก็ได้เปรียบกระสอบทรายนะ step กระสอบทรายนี้เจออยู่เรื่อยๆนะเล่นเรนลูอี้นะต้องดูว่า Lieutenant จะเปิดเป็นในส่วนของ M20 หรือว่าจะเป็น ตองสอง สตวตนะแต่ผมเดาไปที่สตวตมากกว่านะเพราะเวลาเล่น M20 มันจะออกมา timing โดนพอดีกับตัว 22 แล้วโดน 22 ไล่ข่มขืน ออกจุด50นะบิวเดอร์มาตรฐานอเมริกานะแล้วสังเกตว่าอเมริกาจะไม่ออกรถพยาบาลนะเนื่องจากว่าจะเอาน้ำมันไปออกในส่วนของสตวตก่อนนะ เราก็มานั่งดู คนยิงนั่นสิ
The enemy is overrunning one of our capture points.
ถ่ายตรงนี้แหละ คือ ถ้าใครเกลียดภาพปกอันนี้ทำใจเลยเพราะผมเรียกว่าเซนส์การสร้างสรรค์ไม่มีในสมองเลยก๊อปคนอื่นเข้ามาล้วนๆ
HMG squad ready for action. Our supply line just got cut off.
มาแล้วจุด50 เฮ้ยก็ได้เดี่ยวไว้ไปตัวหนึ่งป่ะ นี่ไงแกเดี่ยวไว้ไปตัวหนึ่ง โดน Rifleman 2ตัว2หน่วยดัก retreat เมื่อกี้ศพอยู่แถวนี้ โอ้โหเฮ้ย สดไปเปล่ามาคอปเฮ้ยสดไปเปล่าคอปมาคอป เอาวิ่งทะลุไปแล้ว Rifleman 1โมเดลจะโดนคนประจำปืนยิงตายเปล่า ระเบิดมือ timing สวยมาก คือวิ่งมาคือเอา Rifleman 1ตัว1โมเดลวิ่งมานี่คือเสี่ยงตายมากนะเป็นผมยังไม่กล้าเลย วิ่งมา flank แล้วปาระเบิดมืออันนี้คือ timing สวยมากนะ จะได้ทำให้แค่ support ทำให้ได้ดีคูนะเก็บไปไม่ได้ถ้าเกิดปืนกลกระบอกเนี่ยโดนมาคอฟเก็บไปคือทางฝั่ง Toiletguy เรียกว่าแทบจะโยนเกมทิ้งกันเลยนะเพราะว่าปืนกล2กระบอกนี่ใน1-1ถ้าเกิดดิวเป็นนี่เป็นอะไรที่ บัดซบมากโดยเฉพาะ4-2เนี่ย4-2 2กระบอกตั้งซ้ายขวานี่คือไม่มีโอกาสได้เล่นเลย เล่นในส่วนของลูฟโฟ supply drop นะเหมือนเดิม คือผู้การนอก meta ตัวนี้ พอผู้การตอนยอดฮิตจริงๆตอนนี้จะเป็นในส่วนของ Jaeger Command ไอตัว Jaeger Infantry ที่มันอัพเกอร์เวได้กับตัวมีตัว Jaeger Command Squad อ่ะ คือเขาจะเล่นเอา Light Barrage กับ ตัว เรียกว่าเอาทุก skill ยกเว้นตัว skill Staff Stuka Staff เพราะว่าเมื่อก่อนเป็น Combat Air Patrol แล้วตอนหลังเขาเปลี่ยนไปเป็น Staff แทน แต่ Staff ยังเล่นได้อยู่ถ้าเกิด stun รถถังศัตรูได้แล้วเป่าไปทีนึงมันดอกละ100ชิบหายโดนทีเดียวแตกเลย MG มา cap นะ MG trigger กระตุกหน่อยไหม นี่ทางฝั่งตา Toiletguy ยังเสียทหารไปตัวหนึ่งผมมองว่าตอนนี้ควรจะเก็บปืนกลคู่
A capture point is being overrun.
ปืนกลอยู่ไหนอะ ปืนกลอยู่ไหนอะ เฮ้ย อ๋อลืมไปนี่กล่องพยาบาล ตายละอย่างนี้ คือแวร์มาเขาจะได้เปรียบตอนช่วงต้นเกม ถ้าเกิดเล่นสี่แกนสี่แกนแล้ว fill แนวดีๆ คือเขาจะได้เปรียบมากแต่ถ้าโดน ทางฝั่งมาคอฟ เอา วิ่งวิ่งมาตัดหลังแล้วไว้รายละเอียดไปได้ตัวหนึ่งแถม MG ก็เกือบตาย ตอนนี้ทำได้แค่ประคอง ซึ่ง ถ้าสภาพเป็นอย่างนี้ทารกายเขาเหนื่อยแน่ในช่วงกลางเกมจนถึง
We're losing a capture point.
late game หลังจากที่สโตสออกมา แต่เหมือนมาคอฟจะเลือกตัดสินใจใหม่นะ คือเห็นว่าทหารโฟมมากก็เลยเลือกออกเป็นรถพยาบาลดีกว่า ตายไหมน่ะ โอ้โอ้โอ้ชิบหาย แลกกันคนละหน่วยนะอย่างนี้
Infantry unit
ถือว่าเจ้ากันละ
out.
ตอนนี้ถือว่าเกมเท่ากันแล้ว เกมทหารเท่ากัน คือเจ้ากันคนละตัว เงี้ยว มุสติ อ๋อ recon อ๋อ recon recon จะเอา recon recon หรือ smoke ไม่แน่ใจ ไอทุกการตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ดวลกันนะ คือเกมจะสังเกตว่าตอนนี้เกมทั้งคู่เรียกว่าเอียงไปทางมาคอฟมากกว่านะเพราะมาคอฟเขา ตัดเหมือนจะตัดน้ำมันได้บ่อยกว่าตอนช่วงนี้ แถมตายน้อยกว่าด้วย คือแวร์มักจริงๆอ่ะแวร์มักต้องตายเท่ากับอเมริกาไอต้องตายแบบ อเมริกาต้องตายแบบที่แวร์มักตายตอนเนี้ยแต่ไม่ใช่แวร์มักมาตายเยอะกว่าอเมริกาอย่างนี้ไม่ใช่ ว่าปัญหาแวร์มักคือเขา cost อะแพง ทำให้เวลาสู้ถ้าเกิดสู้ไม่เป็นเนี่ย มันจะทำให้บีบตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ด้วยความที่ว่าแมปวัก cost มันแพงเนาะมันเลยทำให้ระยะยาวมีปัญหา ซึ่งหลังจากนี้คือถ้าตามปกติแวร์มักต้องเปิดบ้านเปิด2-2อีก ซึ่งถ้าเกิดตายเยอะอย่างเงี้ยมันจะทำให้delay ทุกอย่างเลย ถึงแม้มันจะกระทบไม่เยอะก็เหอะเพราะว่าทางฝั่งแวร์มักเขาทหารเขา เรียกว่าหนาพอสมควรนะก็คือถ้าเกิดเล่นเป็น คือเล่นแบบไม่ได้วิ่งเข้าไปตายโง่ แบบ Rifleman อย่างนั้นอะที่วิ่งชาร์จประจำอย่างนั้นอะเออ
The Germans just cut off our supply lines.
ยังไงก็ มี cost เหลืออยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาจะอยู่ที่อย่างที่บอกไปคือ cost เวลาเปิด unit มาเลย rifle nade เหรอ ไม่น่า nade นะ อ๋อ rifle nade หนัก rifle nade หนัก ได้ไหม อีกนัดหนึ่งอีกสองนัด อีกสองนัดปุ๊บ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 
The enemy is overrunning one of our capture points.
ปุ๊บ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  ปุ๊บ หยุดยิงละหยุดยิงละเอ้า ชวดไปนะ RNG ช่วยชีวิตไว้ เดี๋ยวอาจจะสงสัยเรื่องที่ว่าทำไมถึงเดินตามนะ เพราะว่า มัน มีงานวิจัยออกมาแล้วนะ ว่าระหว่างการเดินตามเดิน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 ไล่ดัก retreat กับระหว่างการหยุดกับที่แล้วดัก retreat อ่ะการวิ่งตามมันจะทำให้ไวได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น submachine gun หรือไรเฟิลก็ตาม แต่ว่าใกล้จะสุดระยะก็หยุดกับที่เลยนี่ smoke screen นะ บ้านตรงนี้มันคอยคุมโซนตรงพื้นที่ตรงนี้อยู่ทำให้เข้าไม่ได้ก็ smoke screen smoke screen เข้ามาปุ๊บเสียกระสุนไหมรู้สึกจะฟรีนี่ smoke screen ฟรีเนี่ย ทาง Makros ก็กระตุกกระตุกแล้วก็หลุดหลบเลยนะ เอาไหม nade ไหม โอ้ชิบหายละ เอาแล้ว tech up ยัง tech up เหลือ อยู่60 60เป๊ะๆต้องดูว่าจะสามารถกั้นหายใจจนออก Panzer IV ได้เปล่า ถ้าเกิดทำไม่ได้คือ Stuart จะไล่กดเกม ถึงแม้ Stuart จะยิงคนไม่ดีก็เถอะแต่ตอนจังหวะโดนขึ้นมามันก็หนึ่งโมเดลแน่ๆ แล้วมันเป็นยานเกราะคือ นั่นแหละอย่างที่เห็นน่ะ แปะเห็นไหม ยิงไม่โดน เอืออ่ะโดนละเนี่ยอย่างที่เห็นนะ จะโหลด AP ยิง ซึ่งถ้า Stuart คอยป่วนเรื่อยๆอย่างนี้มันจะทำให้แกเดียทำเกมไม่ได้ แล้ว Makros เปิดเป็น double .50 นะ เพราะว่าคือรู้แล้วว่าเอาทหารไปแลกเลือดอย่างนี้เรื่อยๆ มันเสีย อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเลือกเปิดไปในส่วนของตัว
Can be delivered to cover
ระเบิดมือด้วยนะทำให้
heavy machine gun
คือ tech ตรงเนี้ยมันต้องเลือกเปิด ถ้าเกิดเปิดทั้งคู่อ่ะมันจะมีปัญหาเวลาจะขึ้นไปเอา tech major แต่จะเปิดทั้งคู่ก็ได้แหละ ถ้าเกิดเกมนำอะเปิดมีmanpower เหลือก็เปิดทั้งคู่ก็ได้ เพราะยังไงใน tech ของอเมริกามันบังคับต้องให้ rear ไปติดตัวบาซูก้าอยู่แล้ว ไม่งั้น ในช่วง late game มันจะไม่มีของ screen unit ให้ก็ดับกองพยาบาลอีกแล้วนะกลับไปดับ What the fuck แต่จะเช็ค คือพอเข้าใจแหละว่า ถ้าเป็น Panzer Check มันเดินตามเดินตามเปิมประกบได้ แต่ว่า สถานการณ์นี้น่าจะเล่นสองดาว แล้วก็เล่น เล่นกึ่งแคมป์จะดีกว่านะ เพราะว่าไม่งั้น มันก็จะโดนอย่างนี้เรื่อยๆ แถมตัว double check มันโดน Stuart ไถคือ Stuart มันวิ่งหนีทันอะ ถ้าไม่ได้แบบเปิดมาจากมุมป่าหรือต่อให้เปิดมาจากมุมป่ายิงเข้า Stuart ก็ยังไม่ตายต้องยิงสองชุด ยกเว้นว่าเขาจะอยู่ให้ยิงอย่างนั้น โหลดกระสุนอยู่ Panzer Check ลิงไม่ทัน แล้วถ้ากาว จบข่าว
Light vehicle just got destroyed.
จริงๆ ทางผมเชียร์ไปทางกับระเบิดมากกว่านะ แต่กับระเบิดน่าจะยากแล้ว ว่ามีในส่วนของ rear ไม้ตัวระเบิดนะ ระเบิดมือไม่โดน ตอนนี้นี่แพทเอื้อเกือบตาย เพราะว่าคือแพทเช็คมันดึงวิ่งตามทหารได้แหละ แต่ว่า cost มันแพงไปหน่อย แต่เอาเป็นว่าสำเร็จก็คือว่า work แล้วกัน เกมกลับมาเท่ากันนะ เรียกว่า ทางฝั่ง Makros ตามหนักเลยแหละเพราะว่าเสียสตัวไปจริงๆสตัวจะไม่ถึงเวลาตายสตัวจะไปตายตอนที่ unit ทุกอย่างพร้อมแล้วมีเชอร์แมนมีแจ็คสันอยู่อย่างละหนึ่งคันอันนั้นสตัวตายได้แล้วแต่ว่าตอนนี้คือห้ามตาย แล้วถ้าเรื่องไปตายให้กับเช็คงูเนื่องจากการ คือซ่อมเลือดไม่เต็มอ่ะแล้วก็วิ่งมาลุย เป็นไปได้คือพยายามซ่อมแล้วให้เลือดมันเต็มจะดีกว่านะเพื่อความ safe แต่ถึงแม้ผมจะเป็นคนบอกเองผมก็ชอบสดไปยิงอยู่เรื่อย <coughs> โอ้ขอโทษ over donate <coughs> โอ้ มีการปาระเบิดดักด้วยนี้จริงๆควรจะหยุดปาระเบิดได้นะก็ควรจะไปเทคเอา ในส่วนของบาร์มาเล่นจะดีกว่าเพื่อระยะยาวแต่ ถ้าเขาปาแล้วมันไว้ได้ก็ถือว่าโอเคทางฝั่ง Makros เลือกตัดสินใจออก invert tech ไปออกกัปตันนะเพราะว่า คือ light mech มันตายอ่ะแล้วเรายังกดเกมไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะคือถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็คือแตะแน่ซึ่งทางฝั่ง Toiletguy ถ้าเป็นผมผมจะหยิบออฟวินมาเพราะเห็นว่าสตัวตายออฟวินเสร็จแล้ว P4 เลย ส่วนฟูลรถก็เอา Panzerschreck ตอนต้นเกมไปใช้แก้ขัดไปก่อน ของพยาบาลมีใครหยิบไปยัง ตายแล้วทหาร Makros ตอนนี้สู้ไม่ได้อ่ะคือมันไม่มีปืนอ่ะมันโดนแกเดียเอมูฟใส่ตายเรื่อยๆอย่างนี้ ถ้าไม่ใช้จุด50 .50 ในการประคองอ่ะถ้าดวลตัวต่อตัว ถามว่าทหารถึงกับแพ้ขาดไหมก็ยังไม่ถึงกับขาดหรอกเขาตัวจุด50เนี่ยสังเกตว่าคือยิงเสร็จลกยิงเสร็จยศคือทำหน้าที่แค่ผิดอย่างเดียวมาแล้ว Panzer Four เหมือนจะเล่น play safe นะแต่ Toiletguy ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ไม่ได้แย่แหละอีกอย่างหนึ่งคือ Panzer Four มันสามารถล้วงไปวิ่งเข้าไปล้วงรถพยาบาลในบ้านได้ด้วยถ้ามีโอกาสนะแต่ต้องดูก่อนว่าทางฝั่ง rear ของ Makros เขาจะวางในส่วนของ กับระเบิด stun เปล่า มีการเปิด AT gun เลยนะ เออหน้าบ้านหน้าบ้าน นี่พี่แกกะเล่นดัก retreat อย่างเดียวเลยหรือไง แบบวิ่งไปวิ่งมาดัก retreat เติมคนยังเติมไม่เสร็จเลยคิดดูแล้วกัน โอ้ยโอ้ย ยังดีนะที่เขาได้แก้ death loop ไปแล้วเมื่อกี้จะสังเกตว่าตัวโมเดลปืนกลนี่แบบลอยได้เลยแต่ว่า นั่นนะ เมื่อก่อนจะติด death loop กันเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งโมเดลเอา อันตรายหน่อยจริงๆอันตราย พยายามดึงเกมธงน้ำมันอยู่เนี่ยเอาจริงๆเพื่อที่ว่าจะได้ไปออกในส่วนของ เชอร์แมนได้ทันท่วงทีซึ่งเชอร์แมนก็ต้องเป็นเชอร์แมน E8 ด้วยเพราะถ้าเป็นเชอร์แมนธรรมดามันยัง พันธุ์ฟู2ดาวแล้วมันก็ตกงานยิงไม่เข้า โอ้ยปืนกลกระบอกนี้จะแตกไหมวิ่งมาแฝงปาระเบิดมือเนี่ย แล้วสโฟมาช่วยชีวิตทันนะ ตุบวิ่งไปห้าวหายิงไปหนึ่งนัดตายหนึ่งศพแมะเป๊ะ บทละ บทจะตายอีกหน่วยไหมโอ้ยยิงวืดไปโดนอีกตัวหนึ่ง ไอดีการมาทวงทันนะ ต้องดูก่อนว่าทางฝั่งทอร์เรกาเขาจะเปิดอะไรต่อจะถามผมตอนนี้คือ เวเฟอร์ไอ ออฟวินยังได้อยู่เพราะมี AT gun แค่กระบอกเดียวแต่ถ้าเกิดเจอ AT gun ตู้ผมจะออกเป็น เวเฟอร์แล้วหรือไม่ถ้าจะเอาให้จี๊ดจริงๆก็เทคไปเอาบัมบ้าเลย เพราะว่าตอนนี้เกมเขานำอยู่พอสมควรนะออกมันเข้าสภาอ่ะ แล้วจะว่าไปแกเดียไปไหนอีกตัวหนึ่งเนี่ย สวัสดีแกเดีย หน้าตายตอนที่ไหนเขาแข่งแหละจริงๆ คือสควอตไว้2ตัวไม่ดีแล้วทางฝั่งอเมริกา ไว้ไปแค่ตัวเดียวเอง ยิงมาติดป่ะน่ะ ดูสิ ไหวตัวทันนะไหวตัวทัน ไม่เข้าอย่างนี้ เป็นกำลังเขียวต้องให้พีโฟมาช่วยเอทีการซับหลังอยู่ ยังไม่เห็นสองตัวนี้ เพราะว่าหยุดระยะหรือติดสโมก โอเคเห็นแล้ว 1.50 ไซเบอร์โฟเดินมานะไซเบอร์โฟเดินมาแฟงไซเบอร์โฟยังมองไม่เห็นอ่ะทิกเกอร์ละตัวบนทิกเกอร์ ไม่ได้ทิกเกอร์จากอะไรทิกเกอร์จากป่าที่ล้ม วิ่งมาฆ่าข้างบน โอ้ยิงไม่โดนตัวนี้วิ่งไปดักรีทีส แกเดียตัวใหม่เหรอมองว่าทางนี้น่าจะออกพีแกนไปเลยอะเพราะว่าเลฟแมนมัน ไม่ใช่พีแกนดิ ออฟวิน เนี่ยรออีกนิดเดียวออฟวินอีกคันหนึ่งได้เนี่ยออฟวินมาแล้วก็ไล่ขยี้ไรเฟิลแมนทางฝั่งอเมริกามาคอฟออกได้แค่อย่างมากแค่ E8 เองเอาจริงๆ E8 และ E8 คอสต้อง140ยังไงเราก็ตั้งตัวทันแถมเดินไปเช็คเดินประกบอะสวยๆ ต้องดูก่อนว่าทางฝั่ง ตอนทอร์เรกาเขาจะเดินเกมไงแต่ตอนนี้ทางฝั่งมาคอฟคือเหมือนจะรักบ้านหลังนี้มากเลยคือบ้านหลังนี้ถ้ามันได้มันโซนด้านนี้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 คือพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากสำหรับบ้านหลังเนี้ยในขณะที่บ้านด้านล่างอ่ะมันโซนได้แค่พื้นที่แค่เนี้ย ซึ่งถ้าเป็นโซเวียตใช่ไหมมันเดินมาจากมุมอับอ่ะตรงนี้มันก็สามารถเอาปืนไฟเผาได้ถ้าเดินมาจากมุมอับตรงนี้ก็สามารถเอาปืนไฟเผาได้ตรงนี้จะยากหน่อยเพราะปืนกลมันจะหันทันแต่ ถ้าไม่ติดว่าติดป่าตรงนี้นะ ถ้าเป็นอังกฤษอะเคลียร์ได้ไปตอนนี้ cover
Battalion just released a major for action.
เรียบ the leader major for action มาแล้ว major เฮ้ยตรงนี้เป็นกำลังแดงนะ ใช่กำบังแดง มาแล้ว แบบ control ตอนนี้เป็นของ Toiletguy นะคือ swarm หลายพื้นที่มากเลยคือเน้นจากด้านข้างแทนอะแต่ที่จะเป็นจุดที่แน่นอะแต่จุดที่แน่นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างอันตราย อย่างที่บอกไปถ้าเกิดมีออสวินหรือบัมบ้าสักคันหนึ่งจะช่วยได้เยอะซึ่งเฮ้ย เช็ดแม่ ตายน่ะ โดนอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง อ๋อสมองผ่านโอเค แถมปืนแตกชิบหายแล้วมาครบ แกเดี๋ยววิ่งมา rifle nade ไหม ตาย ไม่ก็หนึ่งโมเดล เออหนึ่งโมเดลจริงๆด้วย แล้วถ้าโฟเอาเลยแล้วถ้าโฟต้องยิงตรงนี้ทิ้งก่อน ต้องยิงตรงนี้ทิ้งก่อน เฮ้ยโอ้.50ตายอีกชิบหาย ด้านหลังก็ต้องโดนยิงชิบหายแล้วมาคอสโดนล้อมโดนล้อม โดนล้อมจากด้านหลังด้านหลังมีแกเดียอีกตัวหนึ่งมาเป่าหัวแกเดียขึ้น AT gun AT gun ยิงยังไม่ตายต้องอีกนัดหนึ่ง ชิบหายอ้าวแล้วบึงตายแน่แน่มาคอฟเอ้ย เสีย.50หนึ่งกระบอกดีที่กับกระบอกนี้ยังวิ่งกลับไปแล้วก็ AT gun อีกหนึ่งกระบอกคือตอนนี้เกมมาคอฟตามหนักมาก squad wipe ไปถึง2ตัวพร้อมกันแล้วก็ surrender ไปในที่สุดนะถือว่าเล่นได้ดีจากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะคือทางฝั่งมาคอฟเรียกว่าอาจจะไม่ได้ดูหลังนะก็เลยตัวแตกไปเมื่อกี้ส่วนทางฝั่งของตอร์เฮลกายก็เรียกว่าโดนดัก retreat ใจเอาสมาร์ทจากมาคอฟนะ สำหรับวันนี้ก็โอเคแหละ